โอ้ยทุกคนสมัยนี้อ่ะมีผีอ่ะเยอะแยะมากมายเลยนะ
ใช่
ผีอะไรก็ไม่รู้ผีกองกอยผีอันนี้ผีเบ้เบ้ แล้วเนี่ยสิ่งที่เราอ่ะเอามาให้ทุกคนดูวันนี้คือผีตุ๊กแก
โอ้ย
ลานจอดรถ
ใช่เดี๋ยวนั่น
นั่น
มันคนหรือวิญญาณน่ะคือแบบ
เหมือนเขาจะกลับมาเหมือนเขาอยากจะกลับมาเก็บข้าวเก็บของอ่ะ
เงาสีขาวๆใช่
ถ้าสมมติว่าคนที่ล่วงลับไปแล้วอะ
เขาจะมาเก็บรอยเท้า
เบเบ้ฉันเกลียดเธอมากเลยนะวันเนี้ยทำไมเธอแบบโอ๊ยเยอะแยะมากมายโอ้โหยายแปดสี
อะไรล่ะ อุ๊ย ไม่ใช่พระภูมินะคะ
<laughs> โอ้ยอันนั้นเสียเก้าสีดิ
เอาเด็กเก้าใช่ไหมเดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสาม
เขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่สาวของเขาเนี่ยจู่ๆก็แบบ
อุ้ย เขาอุ้มเด็กเหรอ
ไม่ตุ๊กตาคือแบบอยู่แต่ในห้องแล้วแบบข้างนอกนี่คือมีแสงอะไรนี้นะแบบคือแบบ
อ๋อตุ๊กตา อืม คือเหมือนผีเข้าไหมเหมือนยังเหมือนร่างทรงอะ
เนี่ยเหมือนเขากำลังเรียกหาใครแบบ
เนาะ อืมคือน่ากลัวนะหลอนนะ อุ้ยดูดิ
อย่าไปอย่าไปอะ
อืม
เดี๋ยวก่อน
หรือว่าเขาเสียคนรักของเขาไปแล้วเขาแบบ
หรือว่าเป็นแม่ที่แบบเสียลูกไปอ่ะเธอ่ดูสิแล้วแบบกอดจูบแล้วร้องไห้เธอดูดิแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาอ่ะเขาบอกว่าหลอนมากเลยนะ
ใช เนาะ คือทั้งหลอนทั้งแบบสงสารน่ะเนาะ
ดูสิ แล้วมันกลายเป็นตุ๊กแกเหรออย่าบอกนะว่าผู้หญิงคนนี้คือตุ๊กแก
ผีตุ๊กแก
แล้วมาอยู่ในร่างทรง แค่นี้ในห้องลับห้องหนึ่ง
นี่ล่ะ อุ้ย
น่าจะเป็นเคาน์เตอร์แบบของโรงพยาบาลไม่งั้นก็มันมีอ่างซักผ้าด้วยอ่ะ
เงาไหม ดำดำมันอะ ดำดำนั่นคืออะไรอะเห็นไหมตรงนั้นอะ
เดมอนเธอรู้จักเดมอนไหมดีมอนหรือว่าเดมอนอะเดมอนเดมอนอะ
นั่นไง demon ตัวเดียวกันไหม
เหรอ
demon กับเดมอน
ฉันก็ไม่รู้ว่ะ ใช่มันน่ากลัวมากเลยตัวนี้คือแบบมันเป็น เขาเรียกปีศาจหรือเปล่า
หืม ปีศาจใช่ demon ปีศาจ
คือ monster อ่ะ มันน่ากลัวนะแล้วเวลามันพุ่งเข้าหาคนอ่ะยิ่งกว่าบัวขาวอีกอ่ะ
เนาะ แบบบึ้มอย่างนี้เลยค่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอุ๊ยอุ๊ยเธอ
เฮ้ย ขับรถผ่านแล้วมันเป็นกำแพงแล้วเขาเห็น
เมื่อกี้ ใช่ คือเขายืนตรงนั้น
เฮ้ยเป็นนัก
เดี๋ยวแล้วเขาจอดรถทำไมอ่ะ
ขอโทษ ก็จอดแล้วก็คือไม่เห็นอะไรอ่ะตอนแรกนึกว่าเด็กผู้หญิง
เอ้า อุ้ยนี่ไง ใช่
ขอความช่วยเหลือไงแต่พอแบบเข้าไปไม่มีใคร
แล้วก็จอดปุ๊บ หายไปปั๊บเลย
ใช่
อืม
Oh my gosh
คือถ้าเราเจอเราไม่จอดนะเราขับผ่านไปอย่างไวเลยค่ะ
ขับผ่านไปอย่างไวอ่ะเธอจิตใจเธอไม่ตั้งหรอก
แบบ ใช่ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตั้งแต่เห็นแล้วเนี่ย
ใช่ เขาเห็นอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย เมื่อกี้เขายังปกติอยู่เลยอะ
เฮ้ย เธอดูสิ
ข้างหลังเขา
แล้วทำไมแบบเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พอเดินมา
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ช้าๆนะ
อันนี้คือคลิปที่แบบน่ากลัวที่สุดใน TikTok นะ
ใช่
คือแบบเขาบอกว่าหลอนขนลุกและน่ากลัวมากอ้าวอ้าว
หลอน หลอนเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะเหมือนงานเลี้ยงอะไรสักอย่างอ่ะ
เอ้า
People.
เดี๋ยวก่อนใครอยู่ตรงกระจก
People.
ใช่
People. People.
ใช่แต่เห็นไหม
โอ้ย
You see on the red circle? You see that? You see anything? What?
เฮ้ยเธอดูดิผู้ชายคนนั้นเขาหันไปมองอ่ะ
In the bedroom. In the bedroom.
ใช
เห็นไห่ม
กระจกหรือประตูอ่ะ เธอ
Zombie in the bedroom.
กระจกดิแต่ว่ามันเหมือนวิญญาณอ่ะเขาน่าจะอยากจะร่วมปาร์ตี้อะไรประมาณนี้
ใช่
อุ้ย โคตรขนลุกอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะดำ
อันนี้ล่ะ เฮ้ยมืดจังเลยอ่ะ
ๆมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
อ๋อเป็นคนล้มเหรอ
เหมือนมีคน เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะทำไมหน้าตามันแปลกๆอ่ะ
แต่ทำไมหน้าเป็นแบบเนี้ย
เหมือนแบบเหมือนร่างเข้าสิงอ่ะเหมือนผีเข้าอ่ะ
โธ่ ใช่ใช่
ใช่
Zombie!
คล้ายๆกับทรงมันลงเนี้ย ใช
Zombie!
่
เฮ้ยดูดิดูดิ
You scared or no?
Zombie,
Are you scared?
zombie sit down.
เฮ้ย
ใช่
ดันเห็นไหม
Look at that. What she doing?
Zombie dancing.
ใช่
อืม
เธอดูสิ
ฉันว่าโดนอะไรหลังสิงร่างอ่ะ
ตอนแรก อะก็เหมือนนอนอยู่ธรรมดาเอาไปเอามาคือแบบ มันเหมือนองค์ลงอ่ะใช่มันจะต้องเป็นผีอะไรสักอย่างเข้ามาแน่เลยอ่ะ
ลุกขึ้นมาแบบ ตาโตด้วยนะ ใช่ใช่
1, 2, 3.
ใช่โอเคดัด
โอเค อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็มืดมืด เขากำลังไปไหนกันอ่ะ
อะไรอ่ะ <gasps> เฮ้ย อะไรอ่ะวิญญาณใช่ไหม
ดูอีกทีนึง
Zombie.
เออซอมบี้
ช้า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 เห็นไหม Oh my god
เฮ้ย ฉันเห็นแล้วดูดิว้าว
มันคล้ายๆตัวเอเลี่ยนอะคือแบบ Oh my god น่ากลัว
แขนยาวขายาว
เฮ้ยแล้วแบบเหมือนเปลือยกายหมดเลยนะ Oh my god เอ้าไททัสกลัวไหม เฮ้ยทุกคนตอนนี้ขนหัวขนแขนลุกสู้เลยอะ อันนี้
โอ้ยเก้าอี้ขยับเอง
จู่ๆบันไดก็ขยับเองดูสิคะเขากำลังซ่อมอยู่เอา แล้วมันขยับเองได้ไงอะ ใครลากอะไรมันหรือเปล่าเอาละไฟตรงนั้น
Ghost.
ไฟเปิดเองด้วย
อันนี้อาจจะแบบเซ็นเซอร์ไฟอะไรเงี้ยซ่อมไฟอยู่
หรือเขากำลัง ซ่อมไฟอยู่ แต่อยู่ๆบันไดขยับเองอะสิ
เฮ้ย บันไดที่เขาขึ้นเมื่อกี้ขยับเอง
ดูดิ
เอ้าใครขยับล่ะ อย่าบอกนะว่าที่นี่คือโรงพยาบาลไม่งั้นก็โรงแรมที่แบบ ร้างๆแล้วเขาไปซ่อมอ่ะ
ร้าง ใช่
Oh my god ใครไม่กลัวก็ไม่รู้แหละแต่ฉันเนี่ยกลัวมาก
อันนี้คือตึกร้างเหรออันนี้คือเด็กเหรอ
ไม่รู้ดิ
วิญญาณเด็กเหรอ
แต่ว่ามันแบบหลอนๆเหมือนแบบ
ตัวเท่าไททันเลยอ่ะชิบหายตัวเท่าลูกเธอเลย
เธอ ซ้ายหรือขวาสุสานเหรอ
ตรงไป
สุสานเหรอ
มันเหมือนอุโมงค์แบบตึกที่ไหนสักที่ใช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 ่
เออเหมือนถ้ำอุโมงค์เลยอะน่ะเออ
เอ้ยตรงนั้นไงอ้า
นี่
ตัวอะไรนะ
แต่มันเร็วมากเลยนะมันเคลื่อนไหวแบบเหมือนกับ
ใช่ อ๋อตอนแรกนึกว่าไอ้ตัวข้างหลังนู้นแต่เป็นว่าตัวข้างหน้านี่
ใช่
ไม่ละคือตัวมันจิ๋วแค่นี้เองอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะผีลูกกอก
มันอาจจะเป็นแบบ ผีที่ตายทั้งกลมแล้วก็แบบแม่เขาอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
ใช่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 
ดูดิแล้วแบบ
ว้าววิ่งไปด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นหนูผู้หญิงเดี๋ยวก่อนเข้าไปไหนอ่ะ
เขาบอกว่าเขาเห็นบางอย่าง บางอย่างคืออะไรอะชิบหาย
ไม่รู้สิ
นี่ไง
มันเรืองแสง
ใช่
เขาใส่กินสกินหรือเปล่าเขาใส่หน้ากินสกินแล้วก็พอเด็กไปแล้วเธอแล้วมันแวบแบบ สยองมากอ่ะ
ใช่เหมือนไปแบบล่าท้าผีใช่ไหมมันก็แบบ
แต่ถ้าเราไม่เชื่อเราก็อย่าลบหลู่
ใช่เพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ใช่ อย่างเธออาจจะเห็นฉันไม่เห็นอย่างเขาอะ มันเป็นผีแม่บ้านที่แบบเฝ้าบ้านแล้วเขาห่วงอะ
ขนลุกไปหมดแล้ว
ดูสิชุดแบบแม่บ้านแบบ
ใช่หรือไม่ก็เป็นเหมือน
ของคนยุโรปพวกแบบพวกฝรั่งอะ
ชิบหายชิบหายมาดูสิ
เฮ้ยแล้วเนี่ยเขาจุดธูปแล้วมันมาจริงอะเธอ
ใช่ไม่แต่คือเหมือนยังไม่ได้จุดปะแค่แบบกำลังจะจุดอะถือไว้อะ
เธอแต่มันล้างมากเลยนะ
ไม่แต่คือบ้านนี้คือล้างแบบโทรมจริงๆอะ
มันไม่ใช่บ้านมันจะต้องเป็นโรงเรียนเธอดูสภาพ
เดี๋ยวจับตาดูตรงบันได
เพราะว่าบันไดมันจะแบบ
จับตาดูตรงบันได
เฮ้ยเธอพูดแล้วขนลุกอ่ะ
แต่สภาพบ้านก็คือแบบหรือไม่ก็เป็น
จริง ไม่ใช่บ้านแหละฉันว่าเป็นโรงเรียนอ่ะ
หรือไปทาวน์โฮมอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ
อันนี้ก็คืออีกแล้วเหรออันนี้คืออะไรเป็นนักโทษ
อะไรอ่ะ ลูก
ใครก็ไม่รู้นั่งอยู่ตรงนั้นชี้ไป เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ
ก็กล้องมันไม่นิ่งอ่ะ อะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือล้างก็บอกอ่ะเมื่อกี้เลยอ่ะ แต่มันมีความแบบครึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคำครึอะมันมีความแบบ แต่คือมันเก่ามากเลยนะมันมีหยักแก้มันมีคราบมันมีอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
เธอว่าเราจะเจอ
ฉันว่านะมันจะต้องมีแบบ
แค่แล้ว
กลิ่นอับอะไรพวกนี้แน่ๆเลยอะ
ใช่เป็นแบบพวกฝุ่นพวกอะไรเงี้ยถ้าเขาแบบจ้างล้านหนึ่งให้เธอไปล่าท้าผีจะไปไหม บอกไปกะ
เอาอันนี้มันเฮ้ยแล้วใครโดนลากอะเฮ้ย
อันนี้อะไร เออใช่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 ไม่แต่คือแบบคนที่โดนลากก็คือไม่ได้ขยับอะแต่เหมือนเขาลากแล้วใช่ไหมหรือเขาลากขาตัวเอง
อะไรอะ หรือวิญญาณมันออกเดี๋ยวก่อนฉันงงมาก
วิญญาณออกจากร่างเหรอเฮ้ยแต่เหมือนคานเหมือนกันนะ
ใช่ เหมือนเจ็บขา
ใช่ใช่ใช่หรือว่าคือเขาคือออกมาจากตัวคนนั้นเหรอ
อีกคนหนึ่งใช่
หรือไม่ก็
อย่าบอกนะว่าเป็นผีปอบผีกาที่แบบว่าจะต้องหาร่างใหม่อ่ะ
เออใช่ใช่ใช่ต้องเปลี่ยนร่างไปเรื่อย
อะไรอ่ะ
ๆทำไมเขาชอบไปแบบบ้านล้างอ่ะ
ล้างอีกแล้ว ก็มันมักจะมีแถวๆนั้นอ่ะ แต่ทุกคนบางทีมันก็ไม่ใช่ผีแต่ อะไรเธออะไร
ผีไง
ไม่มี
มีเหมือนจูออนเลย
ตรงหน้าต่างใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
เหมือนจูออนเลย
แต่ เดี๋ยวบางทีอาจจะเป็นแบบเขาขอความช่วยเหลือคนที่อยู่ในนั้นแล้วแบบเขาพูดไม่ได้งี้หรือเปล่าแบบ
แล้วเราต้องไปช่วยเขาเหรอ
อะไรเงี้ย ไม่รู้ดิ
ดูดิ
อันนี้กล้องวงจรนะคะผู้หญิงเดินไป
มาแล้ว
แล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
มา
อ้าว
เฮ้ย
หายไปไหนอะแล้วผู้ชายอะ
หาย แล้วผู้ชาย
เฮ้ย
แล้วโผล่มาได้ยังไงอะ
ก็มันเป็นยามไงที่เดินมาก่อนหน้าแล้วอะดูดิดูดิ
เฮ้ย
หายไปหน้าซื่อ ถ้าผีตายโหงอะวิญญาณมันก็จะเฮี้ยนน่ะน่ากลัวเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
แล้วเก้าอี้มันหมุนเอง เฮ้ยมือใคร มือปริศนา
เฮ้ย
สีดำออกมาจากหน้าต่าง เอาหายไปแล้วแล้วใครจะไปอยู่ตรงนั้นล่ะ แล้วมือใครสีดำลิงเหรอคิงคองเหรอเป็นไปไม่ได้อ่ะเธอ
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่
อ่ะมาอันนี้ต้องเป็นแบบโรงเรียนเก่าเฮ้ย เห็นหรือเปล่า เห็นไหม
เฮ้ย เห็น
สยองมากคือแบบโรงเรียนเก่าเนี้ย โกดังเนี้ยโอ้โหสยอง
อุ้ย
แต่เขาบอกว่าพวกเนี้ยมันตายไม่ดีนะมันไม่ไปผุดไปเกิด
เฮ้ย หลังเด็ก
เขาหลังเด็กอ่ะ
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆนั่น
เหมือนเล่นกับเด็กอ่ะ
โอ้ย
ฉันว่าเป็นเด็กที่ คือแบบเสียชีวิตอยู่ที่นั่น
ใช่แล้วก็มาเล่น
พอเห็นเพื่อนเขาก็เล่นอ่ะหน้าเขาเหมือนเด็กอ่ะ
เฮ้ยน่ากลัวอยู่นะมาเล่นกลางคืนอ่ะอุ้ย
คือวิญญาณมัน ไม่ไปอ่ะ
นี่อะไร
อันนี้อะไร เขาสรรเสริญอยู่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเปิดไฟ
อันนี้ sister นะเนี่ย
Sister Brother เหรอ
หันมา หันมา
อะไรอ่ะผีแม่ชีเหรอ ก็เดินนันไง เกิดอะไรขึ้น คือแบบ
อะไรปราบผีเหรอ
ข้างนอกนี่คือแบบกลางวันนะแต่ข้างในคือแบบมืดอ่ะเฮ้ยซาตานดูดิ เป็นรูปดาวอ่ะ
เฮ้ย
ทุกคนเห็นสัญลักษณ์ของซาตานไหมเนี่ยแบบนี้เลยอ่ะเฮ้ย มันรู้ว่ามีคนแอบถ่ายมันอ่ะ มันรู้ว่า มีคนแอบถ่าย
ผ่านมาคือแบบ
โอ้ my god
โอ๊ย
ไม่กล้าดู
คืออันนี้คือ
เพื่อนเอาแกล้งอันนั้นอะคือเพื่อนแต่อีกอันนึงอะไม่ใช่
ของจริง
เฮ้ยขนลุกขนลุกมาก
ใจหายหมดเลยอะ